มีลูกค้าบางคนนะครับที่ซื้อหมวกกันน็อกไปนะครับ บอกว่าหมวกกันน็อกใส่ไม่ได้มันแน่นไปนะครับ บางคนก็ไม่เคยใส่นะครับ แล้วก็อยากได้ก็เลยซื้อไปแล้วก็ใส่ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าโดยปกติหมวกทั่วไปราคาถูกๆก็ หมวกกันน็อกจะ free size มันก็คือหลวมอะครับ อันนี้หมวกกันน็อกเนี่ยมันทำความเร็วสูงได้นะ แน่นกระชับนะครับนวมแบบแน่นๆเต็มๆเลยนะครับผมแต่ว่าแน่นไม่ใช่แน่นบีบหัวของเราตรงนี้เจ็บนะครับ ไม่ใช่แน่นตรงนี้ แต่บางคนที่เขาซื้อไปนะมันพับหูพับใส่ไม่เป็นก็คือหูพับนะครับ มันบีบหูตรงนี้นะครับ แสดงว่าคุณใส่ไม่เป็นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็สอนวิธีการใส่นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆใส่โม่งแบบนี้นะ คลุมหัวไว้นะครับ ผมเพราะว่าเราจะได้ทำความสะอาดง่าย เวลาเหื่อของเราออกมาจะได้เอาไปทำความสะอาดง่ายๆได้ทุกวันเลย แต่นวมเนี่ยนานๆทีเราจะได้ซักครับ มันก็ป้องกันไปดีมากนะครับ ผมเราต้องใส่ผ้าคลุมแบบนี้นะครับผม นะครับ ดังนั้นวิธีที่2ก็คือเปิดชิวออกมาก่อนนะครับ เปิดชิวอ่อน เพราะว่าถ้าเกิดไม่เปิดชิวเนี่ย เราจะมองไม่เห็น ไม่ถนัดอะประมาณนั้นนะครับ ผมนะ อันดับ2ครับ ก็ ให้สายมันเป็นอย่างนี้นะครับ ง้างสายออกมาให้สุดเลย ดึงออกให้สุดอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวมันจะหลุด ไม่ต้องกลัวมันจะหักนะ มันไม่หักมันไม่หลุดนะครับ เพราะว่า มันยึดกับ body หมวกตรงนี้ครับ แน่นมากตัวนี้คือตัวยึด body หมวกกับสายรัดคางนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม นะครับ นี่ฮะ ดึงออกให้แน่นเลยนะ ดึงออกกว้างเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ เสร็จแล้วก็สวมจากด้านหลังอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ สวมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมา ดึงลงมา ดึงลงมา แล้วก็จับตรงนี้นะ จับตรงนี้นะ ดึงขยับ ขยับให้มันเข้าที่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าที่เนี่ย มันก็จะไม่สบาย เพราะฉะนั้นเราขยับนิดนึง ไม่ใช่ขยับจนมันหลวมนะ ถ้ามันหลวม ขยับอันนี้ถือว่าขยับได้แต่ไม่ได้แน่นเกินไปนะครับผม ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบว่าทำความเร็วได้เลย เห็นไหมเนี่ย ไม่ได้แน่นไม่ได้เจ็บ คือมันอยู่ในตำแหน่งที่บีบตรงนี้เรา ตรงแก้มเรา ถือว่าหมวกกันน็อกทำความเร็วได้นะครับ ไม่ใช่บีบบนหัวตรงนี้นะ หรือว่าถ้าคุณใส่ผิดวิธีหูคุณก็จะพับนะครับผม เสร็จแล้วก็ ร้อยสาย นะครับ สอดออกเข้าให้หมดเลยนะครับ สอดเข้าหมดแล้วก็กลับมาคืนแล้วสอดเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็พับม้วนกลับมาคืนแล้วก็กดตรงแป๊กนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับผม อันนี้คือหมวกกันน็อกที่สามารถทำความเร็วได้นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม จะแน่นแบบนี้นะเนี่ย นะครับผมเนี่ย ถ้าลูกค้าใส่ไม่เป็นนะครับ หูพับแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ามันบีบตรงหัวเราตรงนี้นะครับ ถือว่าหมวกกันน็อกนั่นไซส์เล็กเกินไป หัวของเราใหญ่นะครับ แล้วก็ผมห้ามอย่างหนึ่งก็คือเวลาใส่ไม่ใช่กดอย่างนี้ลงมานะ กดจากข้างบนมาอย่างนี้ ต้องกดสายดึงสายลงมาแล้วก็ดึงขยับตรงนี้ให้มันเข้าที่แค่นั้นเองนะ โอเคเนาะ ขอบคุณครับ